ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีท่านเจ้าเมืองผู้ทรงอำนาจพระองค์หนึ่ง นามว่าอินทจักร พระองค์มีพระมเหสีที่รักยิ่ง นามว่าสุดา ทั้งสองครองรักกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่พระองค์เสด็จไปล่าสัตว์บนเขา ม้าเกิดคลุ้มคลั่ง จนพระองค์พลัดตกจากหน้าผา โชคดีมีหญิงสาวป่าผู้หนึ่ง นามว่าจันทาช่วยเหลือชีวิตได้ทัน นางจันทาแอบหลงรักท่านเจ้าเมืองตั้งแต่แรกพบ เมื่อพระองค์ทรงพระราชทานรางวัล นางก็ขอติดตามเป็นข้ารับใช้ในวัง แต่เมื่อยิ่งอยู่ใกล้ชิด ความริษยาในใจนางก็มากยิ่งขึ้น จนวางแผนกำจัดพระมเหสี วันที่ท่านเจ้าเมืองต้องไปทำศึก นางจันทาก็ได้ใช้อุบายหลอกพระมเหสี ด้วยการบอกว่า มีสมุนไพรวิเศษบนเขาที่จะช่วยปกป้องท่านเจ้าเมืองจากภัยสงคราม แต่ผู้ที่สามารถเก็บได้จะต้องเป็นผู้ที่เกิดในเดือนและปีเดียวกับพระมเหสีเท่านั้น พระนางเองก็หลงเชื่อและตามไป เมื่อไปถึงกลางป่า นางจันทาก็ส่งคนร้ายมาจัดการพระมเหสี แม้ทหารองครักษ์จะต่อสู้อย่างกล้าหาญ แต่ด้วยจำนวนศัตรูที่มากกว่า ทหารจึงสั่งให้พระนางหนีไป พระนางก็วิ่งหนีอย่างสุดชีวิต จนมาพบกับพรานป่าผู้ใจดี ที่ช่วยพาพระนางไปซ่อนตัวในถ้ำลึกในป่า พรานป่าสงสารพระมเหสีที่ทรงตั้งครรภ์จึงคอยดูแล หาอาหารและสมุนไพรมาถวาย ขณะที่พระนางเสด็จออกไปขุดเผือกกับมันนั้น พระนางก็ได้พบหินประหลาดสีดำก้อนหนึ่ง มันมีพลังดึงดูดเหล็กทุกชนิดที่อยู่ใกล้ นายพรานจึงเล่าว่า นี่คือหินกินเหล็ก หินวิเศษที่มีพลังลึกลับ ขณะเดียวกัน ท่านเจ้าเมืองที่กำลังทำศึกอยู่นั้น ทรงเห็นว่าสงครามใกล้จะยุติ จึงส่งพระอนุชา คือองค์ชายอินทระกลับมาดูแลความเรียบร้อยที่วังหลวง เมื่อองค์ชายอินทระกลับมาถึงวัง นางจันทาก็กราบทูลว่า พระมเหสีได้สิ้นพระชนม์แล้ว แต่ไม่ได้ส่งข่าวไปแจ้งท่านเจ้าเมือง เพราะเกรงว่าจะกระทบกระเทือนพระทัยจนรบกวนการทำศึก องค์ชายอินทระนั้นทรงสังเกตเห็นความผิดปกติหลายประการ จึงส่งทหารลับและข้ารับใช้ออกสืบ จนทราบว่าพระมเหสีหายตัวไป ตั้งแต่วันที่ออกไปหาสมุนไพรกับนางจันทรา และนางเองก็ทำการลับๆ อีกทั้งสั่งห้ามผู้ใดพูดเรื่องนี้ ด้วยความเป็นห่วงพระมเหสี องค์ชายอินทระจึงออกตามหาด้วยพระองค์เอง จนมาพบพรานป่า พรานป่าจึงบอกไปว่าไม่รู้เรื่อง และได้ถามกลับไปว่าเป็นผู้ใด องค์ชายอินทระจึงแซงตอบไปว่าเป็นเพียงข้ารับใช้ในวังที่เป็นห่วงพระมเหสี เพราะเกรงว่าหากนางจันทาร่วงรู้ว่าพระองค์กำลังสืบหาความจริงอาจจะเป็นอันตรายต่อพระมเหสี ขณะที่องค์ชายอินทระกำลังออกตามหาพระมเหสีอยู่นั้นท่านเจ้าเมืองอินทจักรก็เสด็จกลับมาวังหลวงหลังจากที่ศึกสงครามยุติลง นางจันทาก็ฉวยโอกาสสร้างเรื่องร้ายแรงโดยกราบทูลไปว่าองค์ชายอินทระกับพระมเหสีสุดานั้นมีความสัมพันธ์ลับเป็นชู้กันและได้หนีไปด้วยกันแล้ว ท่านเจ้าเมืองทรงตกพระทัยและปวดร้าวในพระหทัยยิ่งนักแต่ก็ยังไม่ทรงเชื่อในทันที จึงรับสั่งให้ข้ารับใช้คนสนิทไปตรวจค้นห้องทั้งสองคนที่นั่นก็พบจดหมายรักที่แต่งเป็นกรและรูปวาดทั้งคู่ซึ่งแท้จริงแล้วล้วนเป็นของปลอมที่นางจันทาได้วางไว้ แม้ในใจพระราชายังทรงลังเลและไม่อยากเชื่อแต่เมื่อเวลาผ่านไป เสียงนินทาจากบรรดาข้าราชบริพารก็ดังแพร่สะพัดไปทั่ววัง ล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์ลับกันจริง ซึ่งเบื้องหลังทั้งหมดนี้ก็คือฝีมือของนางจันทาที่คอยปล่อยข่าวลือและจ้างคนใส่ร้าย ด้วยหลักฐานปลอมและคำนินทาที่ยินซ้ำๆท่านเจ้าเมืองก็ทรงเชื่อพระองค์ทรงกิ้วและปวดร้าวพระทัยอย่างที่สุดจึงมีรับสั่งให้ทหารออกตามจับพระมเหสีสุดาและองค์ชายอินทระในข้อหาทรยศ พระมเหสีสุดาที่กำลังตั้งครรภ์แก่ก็ยังคงซ่อนตัวอยู่ในถ้ำพระนางทรงฝึกฝนการใช้หินกินเหล็กทุกวัน โดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้พระนางกำลังถูกกล่าวหาว่าทรยศ และมีทหารกำลังออกตามล่าพระนางอยู่ ส่วนองค์ชายอินทระที่ยังคงตามหาพระมเหสีด้วยความห่วงใย ก็ไม่รู้เช่นกันว่าตอนนี้ตนเองกำลังตกเป็นผู้ร้ายและถูกพี่ชายที่รักยิ่งเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง ไม่นานพระมเหสีสุดาก็ได้ปวดท้องคลอดบุตร นายพรานจึงไปหาหมอตำแยมาช่วยทำคลอดทำให้สายสืบขององค์ชายอินทระจับได้เพราะนายพรานทำตัวผิดสังเกต เมื่อคลอดบุตรแล้วพระมเหสีตั้งชื่อให้พระโอรสว่า อินทรักษ์จากนั้นนางก็ได้มอบดาบวิเศษที่ทำมาจากหินกินเหล็กให้เด็กน้อย เมื่อองค์ชายอินทระแอบตามไปก็พบว่าพระมเหสียังไม่สิ้นพระชน องค์ชายอยากจะรับตัวพระมเหสีกลับแต่เห็นว่าพระนางทรงเสียเลือดมากจึงให้พักอยู่ในกระท่อมที่มีทหารลับส่วนพระองค์ดูแล ส่วนตนนั้นจะขี่ม้ากลับวังหลวงไปหาพระเชษฐา เมื่อกลับถึงวังแล้ว องค์ชายอินทระก็ตกใจ เพราะมีทหารมาจับคุมตัวไป พระองค์ทรงถูกขังในห้องขัง มือและขาทั้งสองถูกโซ่ใหญ่ล่ามไว้ พระองค์ก็พูดกับทหารไปว่าอยากจะเจอท่านเจ้าเมือง เมื่อทั้งสองพูดคุยกัน องค์ชายอินทราก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ และบอกไปว่าเป็นแผนการร้ายของนางจันทา แต่ท่านเจ้าเมืองไม่ทรงเชื่อและกริ้วมาก แต่ยังคงตัดใจประหารน้องชายไม่ได้ จึงสั่งให้จำคุกตลอดชีวิต ส่วนองค์ชายอินทราที่เป็นนักโทษ ก็ได้สั่งให้ทหารลับนำจดหมายไปส่งข่าวพระมเหสี พระนางสุดาโศกเศร้าเสียพระทัยมาก ที่พระสวามีไม่เชื่อใจพระนาง ส่วนองค์ชายอินทราผู้ซื่อสัตย์ภักดี ก็ต้องมาติดคุกหลวง ความจริงแล้ว องค์ชายอินทรานั้นสามารถแหกคุกออกมาได้ แต่พระองค์ยอมติดคุกก็เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิดและไม่คิดหนี เพราะกลัวเหตุการณ์จะเลวร้ายลงกว่านี้ หลายปีผ่านไป พระโอรสก็ได้เติบโตขึ้น พระมารดาก็ได้มอบดาบวิเศษให้บุตรชายและบอกไปว่า ลูกรัก หินก้อนนี้มีพลังวิเศษ แต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเจ้าต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์ และต้องการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง นอกจากนี้พระนางยังทรงบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้บุตรชายฟัง องค์ชายอินทรักษ์สงสารพระปิตุจฉา นั่นก็คือองค์ชายอินทระก็คิดเข้าไปช่วย เมื่อสองพ่อลูกได้พบหน้ากัน ท่านเจ้าเมืองก็รู้สึกคุ้นเคย เพราะเด็กชายหน้าตาเหมือนกับพระนางสุดา พระโอรสอินทระก็ได้บอกไปว่า มารดาของตนนั้นชื่อพระนางสุดาโดนใส่ร้าย และองค์ชายอินทระโดนถูกกักขังโดยไร้ความผิด ท่านเจ้าเมืองจึงถามต่อไปว่าจะพิสูจน์เรื่องนี้ได้อย่างไร เด็กชายก็บอกให้หมอหลวงตรวจสอบเลือดของตนกับท่านเจ้าเมือง จากนั้นก็ได้บอกให้นายพรานเป็นพยาน บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด ท่านเจ้าเมืองก็ได้สั่งให้ทหารลับตรวจสอบคนในหมู่บ้านของนายพรานและนางจันทา ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย นางจันทานั้นก็รีบหนีออกจากวัง นางไม่เคยคิดว่าตนเองผิด และได้วางแผนไว้แล้วว่าถ้าเกิดเรื่องผิดพลาด นางเองก็มีทหารลับที่จะสู้กับท่านเจ้าเมือง เพราะนางคิดว่าถ้านางไม่ได้ตัวท่านเจ้าเมือง คนอื่นก็อย่าหวังเช่นกัน จากนั้นอาศัยช่วงที่ท่านเจ้าเมืองไม่ทันระวังตัวแอบโจมตี ซึ่งคนชั่วพวกนั้นต่างมีดาบและอาวุธมากมาย องค์ชายอินทรักษ์จำคำที่พระมารดาได้สอนสั่ง ก็รีบวิ่งออกไปเผชิญหน้ากับพวกคนชั่ว ด้วยพลังหินกินเหล็ก อาวุธทุกชิ้นก็ถูกดูดติดกับหินจนหมด พวกคนชั่วตกใจและวิ่งหนีไป และไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย ท่านเจ้าเมืองได้กล่าวขอโทษพระมเหสีกับบุตรชาย จากนั้นก็ได้ปล่อยตัวพระอนุชา และกล่าวขอโทษเช่นกัน ส่วนโทษของนางจันทานั้นก็ให้กักขังในคุกมืดตลอดชีวิต ท่านเจ้าเมืองสำนึกผิดในความผิดของตน จึงสละราชบัลลังก์ให้บุตรชาย ส่วนพระองค์นั้นก็ขอเป็นคนธรรมดาสามัญ ไม่ขออยู่ในวัง ชดใช้ความผิดที่ก่อไว้ และพระมเหสีสุดาก็ให้อภัย และออกบวช เพราะพระนางเห็นสัจธรรม ความไม่แน่นอนของชีวิต นอกจากนี้ยังสั่งสอนให้พระโอรสเป็นพระราชาที่ดี เรื่องราวของหินกินเหล็กก็เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมา เพื่อเตือนใจให้ผู้คนรู้ว่า พลังที่แท้จริงนั้นอยู่ที่จิตใจที่พร้อมช่วยเหลือผู้อื่น ชาวบ้านเชื่อว่าหินกินเหล็กยังคงถูกส่งต่อจากคนดีสู่คนดีมาจนถึงทุกวันนี้ และจะปรากฏตัวให้เห็นเฉพาะผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้น